Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tips and Tricks for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีคัดลอกลิงก์แชร์และบันทึก คิวอาร์โค้ด แอป Line เพื่อใช้ในการเพิ่มเพื่อนนั่นเอง อันดับแรกก็เข้าไปที่แอป Line ปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่หน้าหลักครับด้านล่างซ้ายมือ แล้วมาแตะในส่วนของ นะฮะชื่อโปรไฟล์นะครับแตะเข้าไปปึ๊บ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของนะฮะหน้าปกโปรไฟล์ของเรานะครับรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเอง ให้ไปแตะที่นี่ครับในส่วนของ คิวอาร์โค้ด ด้านบนขวามือตรงนี้ ปึ๊บ นะครับนี่ก็คือ คิวอาร์โค้ด ของผมนั่นเอง จะมีในส่วนของคัดลอกลิงก์แชร์และบันทึกนั่นเองนะครับที่เราจะส่งไปให้เพื่อนนะเพื่อ ช่วยในการหรือว่าใช้ในการเพิ่มเพื่อนนั่นเองนะครับเรามาดูอันแรกกันก่อนคัดลอกลิงก์เราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ ตัวนี้คัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ เราสามารถที่จะนะครับเอาลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ยนำไปวางไว้ที่ใดก็ได้นะครับแพลตฟอร์มใดก็ได้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Messenger ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับตัวเนี้ยผมได้เข้ามาในห้องเพื่อนใน Messenger แล้วนะครับผมก็แตะไปที่ในช่องการพิมพ์ตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะค้างนะฮะในส่วนของช่องการพิมพ์นะครับเพื่อที่จะวางในส่วนของ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับใช้นิ้วแตะมันจะมีคำว่าวางอยู่แล้วแตะคำว่าวางเลยนะครับโอเคผมจะแตะแล้วนะ ปึ๊บแล้วปล่อยแตะค้างแล้วปล่อยปึ๊บแตะคำว่าวางปึ๊บ นี่ครับก็จะมีลิงก์เข้ามาแล้วเราก็ส่งให้เพื่อนเลยปับ เรียบร้อยครับและนี่ก็คือวิธีคัดลอกลิงก์ในส่วนของ คิวอาร์โค้ด แอป Line ของเราก็ส่งให้เพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนสามารถที่จะเข้าไปเพื่อที่จะกดเพิ่มเป็นเพื่อนได้เลยนะครับในส่วนนี้โอเคเราไปกลับไปดูในส่วนของหน้า คิวอาร์โค้ด เหมือนเดิมก่อนนะครับอันดับต่อไปเรามาดูในส่วนของนะครับวิธีการเพิ่มเพื่อนวิธีที่2ก็คือการแชร์นั่นเองแล้วก็แตะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะแชร์ไปเพื่อนได้เลยนะครับผมขอยกตัวอย่าง <laughs> เป็นห้องแชท Messenger เหมือนเดิมครับ พอเราถึงหน้านี้นะครับเราก็เลือกเพื่อที่ส่งเลยนะครับผมเป็นอันแรกก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ส่งในส่วนของ คิวอาร์โค้ด แอป Line ส่งให้เพื่อนเลยนะครับนะฮะหลังจากที่เราแชร์นะครับ เราก็ส่งให้เพื่อนเลยนะฮะตอนนี้เราก็ส่งให้เพื่อนแล้วโอเคเราไปดูรูปร่างหน้าตาในห้องเพื่อนที่เราส่งไปหรือไม่ใช่สิที่เราแชร์ไปให้นะครับว่าเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ห้องเพื่อนในแอป Messenger แล้วนะครับรูปร่างหน้าตาที่เราแชร์มาก็จะเป็นลักษณะของ คิวอาร์โค้ด เลยนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้โอเคกลับไปที่หน้าของ คิวอาร์โค้ด เหมือนเดิมก่อน โอเคคราวนี้เรามาดูวิธีที่3นะครับในการเพิ่มเพื่อนเนาะก็คือการบันทึกเราก็แตะที่คำว่าบันทึกครับ นี่ครับบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ QR code รูปภาพของ QR code เนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของ Gallery นะครับคุณผู้ชมโอเค คราวนี้เรากลับไปดูที่แอป Messenger หรือว่า ห้องของเพื่อนเราที่เราจะทำการส่งให้เพื่อนนะครับในส่วนของ QR code เนาะสำหรับวิธีการส่งวิธีที่3นะครับคือการบันทึกภาพ QR code ก็คือวิธีการส่งก็คือตอนเนี้ยนะครับรูปภาพ QR code เราทำการบันทึกไปใน Gallery แล้วเราก็แตะที่ Gallery หรือว่ารูปภาพตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เราก็แตะที่รูป QR code ครับ แล้วก็ทำการส่งนะครับผม ตรงนี้ฮะส่ง ปึ๊บ ก็เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนะฮะและนี่ก็คือ 3 วิธีในการนะครับส่ง QR code ให้กับเพื่อนเรานะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นการ คัดลอกลิงก์การแชร์แล้วก็การบันทึกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ